มาเขื่อนลำตะคองนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนเดิมขึ้นเขาลงเขาจังหวะรถก็เช่นเดิมนะครับ ระบบเกียร์ที่ไม่เคยได้ใช้ก็อาจจะได้ใช้บางช่วงบางจุดเพราะว่า ทางไม่สะดวก มันจะมีจังหวะการส่งคันเร่งนะครับเพื่อที่จะให้มันขึ้นขึ้นบนเนินเขาได้สะดวก นะครับถ้าผิดจังหวะก็คานเอาเหมือนเดิม นี่เราต้องเร่งส่งนะครับเพราะว่าจังหวะด้านหน้ามีช่องไฟที่เราจะเร่งได้นะครับ คือถ้าช้ากว่านี้นะครับต่ำกว่าแปดสิบนี่คือเริ่มจะลำบากเรื่องของ เอ่อจังหวะขึ้นนะครับ แต่ข้างหลังก็เร่งมาเหมือนกันครับก็ไม่เป็นไรนะครับอยู่ใครอยู่มันไปเรื่อยๆ ตอนลงนะครับเราก็ถอนคันเร่งนิดนึงก่อนหรือไม่ก็ดูก่อนนะครับโค้งมัน วิถีของโค้งมันเลี้ยวมากเลี้ยวน้อยเราต้องสังเกตให้ออกนะครับการใช้พวงมาลัยไม่ต้องใช้มากนะครับดูนะครับ มันก็เลี้ยวไปได้นะครับ ดูการจับพวงมาลัยนะครับใช้พอประมาณนะครับ อาจจะจับมือเดียวนะครับเพราะมือหนึ่งถือกล้องนะครับ ความเร็วอยู่ที่ประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับสำหรับมือใหม่ก็อาจจะประมาณสักเก้าสิบไปหาร้อยก็ได้นะครับ ไม่เร็วมากเท่าไหร่ อันนี้รถรถเริ่มที่จะ บางลงไปแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อเช้าก็เต็ม ตอนนี้เริ่มจะทำความเร็วในการขับได้พอประมาณนะครับเรื่อยๆขี่เร็วมากโดนจับ ข้างหลังก็มาเหมือนเดิมนะครับ เอ้มือเมื่อกี้มองไหนมันเป็นจุดสูงสุด เลื่อยไปปะเลื่อยแล้วเนาะ
อาจจะเลย
เออจุดสูงสุดของลำตะคองเมื่อกี้
ก็งามแล้วมันก็เลยเอา เอาแหละ ไม่ไฟไหม้ด้วยแหละ
มันแห้งไหลเลยมันลักเผาเลยเหรอ โอ้วิวสวยวิวสวยเป็นครั้งแรกที่ได้ถ่ายทำเพราะปกติถ่ายทำแล้ว memory หมดหรืออะไรยังไงหลายรอบแล้วนะครับ นี่จะถ่ายให้ดูนะครับ
อย่าน้ำนะคะเขื่อนลำตะคอง โอ้สวยอ่ะ
เอาเดี๋ยวนี้เอามาให้ดูนะครับ สวยสวยสวยมีป้ายบอกเลย ข้างหน้ามีรถพระธรรมด้วยนะนะเจออีกแล้วหนึ่งกลุ่มพระธุดงค์ น่ะเห็นไหมนะ จินนี่ไปเดินด้วยไหม โอเค มันหนาวแล้วมันร้อน <laughs> คือจังปรับดูแต่แบบ แอร์เนี่ย วันนี้ก็จะเข้าสู่อำเภอคลองไผ่นะครับ ช่วงนี้ก็ ถ้าเป็นไปได้ดูจังหวะไหนที่พอจะเปลี่ยนเลนได้นะครับเราก็ดูแต่ว่าช่วงนี้เราเขาก็จะมีป้ายบอกด้วยนะครับว่าบางช่วงก็ห้ามเปลี่ยน ช่องจราจรนะครับ ในนั้นก็ส่งคันเร่งให้ได้จังหวะ อันนี้จุดสูงสุดของ ภูเขาแล้วนะครับ ก็คือ คลองไผ่ ข้างหน้าก็เป็นเรือนจำแล้วก็โค้งนี้ชนกันบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นมือใหม่ระวังให้ดีนะครับ ลงไปนี่ก็เป็นลงเขาอย่างเดียวแล้ว สวัสดีครับนะครับหลังจากที่ติดตามคลิปกันแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามในคลิปถัดไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตของครูต้านะครับถ้ายังไงนะครับชอบการสอนสไตล์ครูต้าอย่าลืมนะครับกดโทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับที่รับสอนถึงประตูหน้าบ้านนะครับถ้าไม่เชื่อลองโทรเข้ามาดูนะครับและก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับท่านจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตและชมคลิปต่อไปได้ในวันถัดไปนะครับขอบคุณครับ